สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันอีกแล้วนะคะ เช้าวันอาทิตย์ เป็นวันดี <laughs> อีกวันหนึ่งวันหยุดเนาะแต่ก็ไม่ได้หยุดก็นึกถึงพี่น้องก็เอาเลข สองตัวบนมาให้นะคะสองตัวบนเนาะ พี่น้องจะเลือก เลขที่ตรงกับอาจารย์หรือเปล่าอาจารย์ไม่รู้ ถ้าตรงกันวันนี้เป็นเดือนนี้เป็นเดือนโชคดีก็โอเคเนาะขอให้ตรงกันแล้วก็ขอให้ได้เงินแล้วกันเนาะ อ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เนาะจะได้หากันเจอนะคะ มีอะไรก็จะได้คุยกันทักทายกันได้ถามกันได้นะคะ พี่น้องโอ้มีอะไรที่ถามอาจารย์มาหลายอย่าง อาจารย์หวยหวยเอ่อ เข้าตลอดไหมอ่ะยังเข้าอยู่เนาะ วี ไอ พี เนาะยังไม่ผิดนะจะให้ตอบว่าย้อนหลังไปเคยผิดไหมมีค่ะเคยผิดเนาะสิบกว่าปีอ่ะมันต้องมีผิดบ้าง แต่ไม่ได้ผิดทุกงวดผิดผิดทุกงวดไม่เข้าเลยเป็นไปไม่ได้ สูตรมันเข้าเห็นเห็นอยู่อ่าที่จะไม่ผิดอ่าไม่ถูกเลยเป็นไปไม่ได้จะผิดตลอดไม่มีนะคะ มีบ้างเนาะมีบ้าง แต่ก็จะมาบอกว่า ถูกตลอดเหมือนหวยล็อกมันเป็นไปไม่ได้เนาะมันก็มีผิด เข้ามาแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะใครต้องการอะไรต้องการกาแฟหรือต้องการอะไรพี่น้องทักมาได้นะคะทักมาเนาะหรืออยากเข้า วี ไอ พี สอบถามได้นะ ถ้าพี่น้องอ่ะได้เจออาจารย์หมายความว่าเราดวงสมพงษ์กันนะได้คุยกับอาจารย์ไม่ใช่คุยได้บ่อยนะ บอกก่อนอาจารย์มีภารกิจการงานตลอดแอดมินก็จะรับแทนถ้าพี่น้องท่านใดโทรมาแล้วเจออาจารย์พี่น้องจงนึกได้ว่านั่นโชคมามันจะมาแวบเดียวถ้าคุณได้ยินแล้วคุณยังออกไปคุณยังผ่านออกไปอันนี้ก็ถือว่า ยังไม่มีโชคโดยสมบูรณ์เพราะฉะนั้นไปเล่นอะไรก็แล้วแต่ระวังด้วยเล่นน้อยๆอย่าอย่านั่นแต่ถ้าหากเล่นกับอาจารย์เข้ามา วี ไอ พี อาจารย์จัดให้แค่ห้าหางนะเอางวดที่แล้วพี่น้องก็คงเห็นเนาะถ้าไม่ถูกเขาออกมาด่าออกมาโวยวายแล้วเพราะว่า วี ไอ พี ของอาจารย์ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกัน ถ้าไม่ถูกแล้วบอกว่าถูกเนี่ยโอ้โหอาจารย์โดนหนัก นะไม่ต้องคนอื่นมาโดนอาจารย์เนี่ยโดนโดนแทนคนเดียวนี่แหละนะ แล้วก็งวดที่แล้วนี่คือทุกอย่างครบเซตครบช้อยหมดเลยไม่ว่าจะวิ่ง วิ่ง บนวิ่งล่างวิ่งไม่ใช่วิ่งอ่าอย่างเดียว double เลย double เลขวิ่งเนาะ double เลขวิ่ง อ่าถ้าพี่น้องเข้ามาใหม่เนาะอาจารย์ก็จะให้ดูเนาะเพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าเลขวิ่งของอาจารย์ประมาณนี้เข้าอย่างนี้เนาะ อ่าออกแปดหกห้าเนาะแล้วก็สองตัวก็เข้าแล้วอันนี้งวดใหม่นะให้เก้ากับเจ็ดนะคะเก้ากับเจ็ดนะจัดไปนะจัดหนักจัดเต็มถ้าชอบแต่ถ้าไม่ชอบก็ดูเป็นวิทยาทานประดับความรู้เอาเป็นตัวอย่างเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่าหกห้าสองตัวที่อาจารย์คัดให้คือล็อกหกกับล็อกห้าล็อกแรกนะคะ เข้าเนี่ยเนี่ยเพราะว่าอ่าของ วี ไอ พี เนี่ยเป็นตัวที่สองนะ ดอกจันอย่างเงี้ย ให้จัดหนักจัดเต็มตัวที่สองเนาะเขาก็รับกันเต็มๆไม่มีใครปฏิเสธ แล้วก็อ่า แปดหกห้าก็ตัวที่สองเหมือนกันเนาะเนี่ยรับไปเต็มๆอ่า อันนี้บน ล็อกเจ็ดกับล็อกเก้าเพราะว่าชอบวิ่งเจ็ดกับวิ่งเก้ามันมาหลักหลักสิบหลักร้อยอยู่แล้วล่ะค่ะหลักสิบหลักหน่วยเนาะแต่ถ้ามาหลักร้อยก็ อันนั้นก็อย่าว่ากัน เพราะรางวัลที่หนึ่งเขาจับเขาใช้จับแต่สูตรของอาจารย์ส่วนมากชอบมาหลักหน่วยหลักสิบนะอืมอ่ะจัดไปค่ะจะเอาเลขไหนเจาะจงเอาหรือถ้าไม่ถูกใจไงก็จัดไปแล้วก็ระวังเลขอ่าเบิ้ลเบิ้ลเอาไว้หน่อยออกสัญจรเนาะอาจจะเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลท้ายถ้าเบิ้ลหน้าก็ช่างมัน ไม่สนเบิ้ลท้ายก็ ได้น้อยหน่อยเพราะคนบางคนไม่ชอบเล่นเบิ้ลเนาะอ่ะจัดไปอาจารย์ก็วางให้เจ็ดเจ็ด เก้าเก้านะ เลขเบิ้ลนะคะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์พรุ่งนี้สองตัวล่างนะคะสองตัวล่างเนาะแต่วิ่งวิ่งล่างให้หนึ่งกับหกนะคะชอบเจ็ดนะชอบเจ็ดนะหนึ่งหกเจ็ดเนี่ย ถ้ากันก็กันน้อยหน่อยก็ได้เจ็ดจัดไปนะหรือเอาทำอย่างนี้ก็ได้นะควายไปควายมาได้เงินแน่ๆอยู่ในนี้แหละ เลขเด่นของอาจารย์น่ะได้เงินใครทำเป็นนะได้เงินถ้ายังไม่มีทุนเข้ามา วี ไอ พี แต่ วี ไอ พี จัดห้าหางเนี่ยได้บนได้ล่างนะ ห้าหางได้บนได้ล่างแน่ๆ อ่ะสูตรอ่ะใครใครที่ยังไม่เคยเข้ามาก็จะแบบนี้สูตรอ่ะอาจารย์จะคัดนะ สูตรเนี่ยอาจารย์จะคัดมาไว้ข้างหน้านี่คือตัวเด่นของอาจารย์นะบอกก่อนนะเนี่ยเป็นอย่างนี้เห็นไหมมีตัวเดียวก็ยังคัดออกมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ย แปดหกห้าเห็นไหมคะคัดมาเนี่ยเพราะมันไปติดอยู่ตรงนี้ติดอยู่ตรงนี้เราไปทำเป็นเด่นไม่ได้เพราะเราคัดตัวนี้เด่นเพราะมันมีเลขหกห้าอาจารย์เอามาไว้ตรงเนี้ยมันมีสูตรที่ไม่ตรงกันทั้งทั้งที่เจ็ดเนี่ยมันเป็นเบิ้ลมีสองตัวเห็นไหมคะเด่นมากเด่นจัดเด่นสุดมีสองตัวไม่เอาเนี่ยเจ็ดไม่เอาไว้ท้ายหมด ด้วยความที่เรามั่นใจว่าเราต้องคัดสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกศิษย์เราเท่านั้นเอง วี ไอ พี ผู้มีพระคุณใครอย่ายืนรอบอกแค่นี้เองวันเข้ามาทีไรก็บอกโคตรละเลยความมั่นใจอ่ะอย่ายืนรอถ้าชอบก็เข้ามา ถ้าพี่น้องไม่เข้ามารอบนี้ก็ไม่รู้จะว่าไงพี่น้องไม่ต้องกลัวออกสัญจรออกอะไรออกสัญจรมันจะออกเลขอะไรอ่ะบนดาวอ่ะออกตัวเดียวเหรอ ขึ้นไปจับหกคนออกเลขเดียวกันทั้งหมดหกคนเหรอหกคนเราก็ยังถูกเบิ้ลนะเอา เราเลือกให้ดีที่สุดอ่ะ อืม หลักร้อยแปดหก แปดหกหลักร้อยหลักสิบ อ่ะที่แล้วออกอะไรอะไรสองเข้านะอืม อ่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ เข้าอะไรนะก็ไม่รู้อ่ะถอยหลังไปไม่รู้ละจำไม่ได้ อันนี้ทำผิดหยิบสมุดผิดเราทำสูตรเด่นบน เออ ตรงไหนก็ไม่รู้ อืม อืม หลักร้อย หลักร้อย อ่ะ วันนี้อาจารย์มี ผู้ป่วยเร่งด่วน ที่ส่งไปให้พี่น้องดูนั่นแหละนะคะ ใครยังยังไม่สายนะอยากจะทำบุญกับอาจารย์ไม่สายนะวันนี้ วี ไอ พี แล้วก็ เอฟ ซี ทั้งหลายอยากทำบุญเชิญได้นะอาจารย์ยังขาดหลายอย่างอยู่ ทั้ง ผ่าตัดทั้งยา ค่าอุปกรณ์ค่าหมอค่าเลือดอะไรเยอะแยะเพราะว่าเขา เขามาเร่งด่วนไม่ได้มาเพื่อว่ารอรอคิวรอรอคิวไม่ได้รอคิวก็คือเดทอย่างเดียว เนาะรอคิวเดทค่ะตุยเพราะว่า ชีวิตคนเรารอไม่ได้ ต้องใช้มือประสานมือ ด้วยพลังเงินดึงเขาขึ้นมา กลัวเขาตกเลขศูนย์แล้วยังมีผู้ล่อแร่ผู้ที่ต้องให้ชีวิตเขาเขาต้องไปรับผิดชอบชีวิตของลูกของหลานเขาอีกอะ ที่รอเขาอยู่เพื่อกลับไปพี่น้องคิดดูเถอะ อาจารย์ทำแบบนี้ว่าจะไม่รับไม่รับก็ต้องรับเข้ามาเนาะเพราะว่าชีวิตหนึ่ง เขาก็ชีวิตหนึ่งเหมือนกันแล้วยังมีอีกสองชีวิตรออยู่อีก คิดแล้วก็เหนื่อยใครอยากทำบุญทำนะคะ โทรมานะอยากซื้อของอาจารย์ไม่ได้เอาเปรียบอะไรหรอกอาจารย์ก็ถ้าได้ของถ้าพี่น้องอยากซื้อของซื้อแหวนซื้อสร้อยซื้ออะไรก็แล้วแต่กาแฟของดีๆทั้งนั้นน่ะเข้ามาซื้อแล้วได้บุญหรืออยากจะทำบุญเพียวๆก็ทำได้ตามกำลังทรัพย์ไม่ว่ากันก็ดีใจเมื่อวานมียี่สิบบาทก็ยังมาสมทบคนเราร้อยหนึ่งอ่ะขาดไปหนึ่งบาทก็คือขาดร้อยนะพี่น้องแคปแล้วเนาะ อันนี้ที่แล้วออกนะ ออก หกสามสามหกเนาะนี่ก็เข้า เข้าทุกอย่างแหละ อันนี้ก็เข้าเยอะเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ว่างก็จะเขียนเป็นลายสุดท้ายนะเนี่ยมีห้ามีแปดเนี่ยห้าหกแปดอะไรเนี่ยเข้าหมดเลยเนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จัดให้อีกทีนะคะ อ่ะ ถอนหายใจนี่ไม่ใช่อะไร ใจจะขาดพี่น้อง เป็นห่วงอาจารย์ต้องไปเฝ้าอาจารย์กาแฟไปสองแก้วแล้วเนี่ยไม่ไหวร่างกาย จะแย่จะหลับ จะฟุบอ่ะอืม หกห้า หกสามพี่น้องที่แล้ว อันนี้คืองวดใหม่นะ ชอบเลขอะไรก็คัดเอาเป็นเลขๆนะแต่อย่าลืมกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องค่ะเนาะอาจารย์ก็จัดให้ อยากเข้าอยากได้สูตรโต๊ดทักมาไม่แพงอย่างที่คิดหรอกค่ะได้บุญแถมได้สูตรไปเล่นตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกทำครอบคลุมเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไรที่เราครอบคลุมเพราะว่าเลขเนี่ยมันครอบคลุมตั้งแต่สิบตัวเลยเข้าหมดเลยแล้วไม่ไม่เอ่อคือไม่เลื่อน ไม่มีขาดแต้มลดแต้มไม่มีเข้าจริงๆอันนี้คุยกันเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยอ่าแล้วก็อ่าถ้าสนใจอยากได้สูตรโต๊ดอยากได้เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังอะไรพวกเนี้ยเบิ้ลหามตองทักมาแล้วก็อยากได้อ่ากำลังวันก็ทักมากำลังวันก็เจ็ดวัน อ่า หวยออกวันอะไรก็เล่นวันนั้นเข้าดีอันนี้ไม่ต้องพูด อันนี้เจ็บคอไม่ต้องพูดของแท้นะเข้าดีจริงๆอ่ะ วี ไอ พี แล้วก็ใครอยากได้สร้อยอยากได้อ่า อ่า วิตามินซีวิตามินดีนะแคลเซียม ทักมาแล้วก็ ผลไม้สามสิบเอ็ดชนิดกาแฟที่อาจารย์ทานทุกวันถ้าไม่ได้กาแฟเนี้ยอาจารย์แย่บอกตรงๆว่าแย่อันเนี้ยมันมีผลไม้ตั้งสามสิบเอ็ดชนิดอะสามสิบชนิดพร้อมกับอ่าพร้อมกาแฟเนาะก็เป็นสามสิบเอ็ดชนิดอันนี้เป็นผลไม้อบอบแห้งหมดเลยแล้วก็ทานดี พี่น้องที่ยังไม่ถึงรอหน่อยนะมันติดเสาร์อาทิตย์นะคะช้าหน่อยไม่เป็นไรเนาะ ถึงช้าก็ได้ได้แน่ๆอ่ามีพี่น้องสั่งอยู่หลายกล่องอยู่แล้วก็สุดท้ายหกกล่องก็อาจารย์ยังไม่ได้ส่งนะเพราะว่าต้องรอหน่อยมันติดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ขออาจารย์กลับมาเช็คความเรียบร้อยหน่อยนะคะขอบพระคุณมากๆนะที่ช่วยซื้อเขาบอกอ้วนเป็นร้อยๆกิโลอันนี้ลดเร็วเพราะว่า จากอาจารย์นี่แหละที่เป็นเจ็ดสิบกว่ากิโลเกือบแปดสิบโลลดเหลือหกสิบโลได้นี่ ถือว่าโอเคแล้วไม่เพลียไม่เหนื่อยแล้วร่างกายกระชับอ่ะพี่น้องดูอ่ะเนี่ยอ่ะบี้เลยเนี่ยเนี่ยไม่มีเซลลูไลท์เลยเนี่ย อ่ะเนี่ยถ้ากดอย่างเงี้ย มีเส้นอืมเห็นไหมคะ แล้วกระชับดีเล็กลงกระชับไม่เหี่ยวย่น แต่ไอ้ไอ้ตกกะตกเหี่ยวไอ้ตรงอะไรเงี้ยก็อย่าถือสากันเพราะว่าจะเข้าเลขเจ็ดไม่กี่วันละเนาะ อ่ะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่น้องที่ติดตามกันแล้วก็อวยพรกันแล้วก็เชื่อใจกันที่เข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี ไม่ผิดหวังหรอกค่ะรอบนี้ปลดหนี้กันเนาะมาปลดหนี้กันพี่น้อง เอ่อ เราทำอะไรก็มีแต่จะเพิ่มขึ้นทนอยู่แต่ทนอยู่ได้ยังไงอ่ะหนี้สินท่วมท้นอ่ะหืมทนให้เขามาเอาเปรียบเราได้ยังไงอ่ะนี่อ่ะ เรา เราต้องหมดได้สิเนาะคนอื่นเขาหมดกันได้เราก็ได้ดิ เรามาห่วงเงินก้อนเอาไว้ใช้หนี้เขาแล้วต่อไปเราเอาอะไรใช้อ่ะถ้าเรามาเราต้องคิดว่าเราต้องได้พอเรามาเป็นสมาชิกปุ๊บเดี๋ยวเราเล่นหวยเราคืนไปอย่างนี้ถ้าเราได้นะ มั่นใจหรือเปล่าล่ะ ถ้ามั่นใจก็เข้ามาอย่าอย่าคิดว่าท้าทายไม่ใช่เพราะว่าพี่น้องเห็นอยู่นะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็รวยกัน แล้วเราก็ต้องมีสิทธิ์รวยด้วยนะ อันนี้ไม่ว่ากันเนาะอืมใครอยากได้แล้วแต่เพราะว่าแล้วแต่สมองของคนว วิจารณญาณของคนว่าอันนี้น่าเชื่อถือไหม คือถ้าใครเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยจะต้องเอาสลิปอะมาเก็บไว้ในไลน์เป็นส่วนตัวแต่อาจารย์ไม่ให้เป็นไลน์กลุ่มนะเพราะเคยทำละไลน์กลุ่มอะ เป็นกลุ่มปุ๊บโอ้โหปัญหามาพี่น้องอันนี้เลยต้องต้องลำบากหน่อยแต่ว่ารับเป็นบุคคลเลยท่าน วี ไอ พี เข้ามาเลยคุยกันตัวต่อตัวเป็นทุกคนต่างหากแยกกันหมดเอาไปรวมแล้วบางทีมีเจ้ามือด้วยนะเข้ามา เลขนั้นเลขนี้ป่วน เชื่อปุ๊บพากันผิดเป็นแถวแถวแล้วก็บางท่านเขาก็เข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็มาดูว่าเลขอะไรของเราแม่นๆเนี่ยเขาเอาไปอั้นอ่ะเป็นอย่างนั้น ทีนี้อาจารย์ก็จะไม่ให้เข้าไปโฆษณาชวนเชื่อในไลน์ของอาจารย์ไลน์กลุ่มไม่เอาเลยเข้าเป็น ไอ วี วี ไอ พี ก็ วี ไอ พี ล้วนๆไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพเด็ดขาด เอาเอาสลิปการโอนเข้ามาเป็นสมาชิกเข้าไปไว้ในไลน์เผื่อว่าหายไปแล้วตามหากันไม่เจออันนี้ลำบาก แล้วก็เผื่อว่าท่านโทรศัพท์หายเปลี่ยนเบอร์เนี่ยอันนี้เรื่องมากแต่ว่าอย่าหลุดไปเป็นเดือนเดือนปีปีหลายปีแล้วยังไม่เข้ามาอันนี้เราไม่ทราบสาเหตุว่าท่านเกิดอะไร มีอะไรแล้วบอกเลยแอดมินเขาจะดึงท่านกลับมาเนาะ อ่ะวันนี้ก็คุยกันพอสมควรวันนี้อาจารย์ก็เอาสองตัวล่างมาให้แล้วเนาะนะก็ให้ดูทุกอย่างแล้วเนี่ย อ่ะสองตัวล่างอันนี้เอ้ยสองตัวบน สองตัวล่างคอยพรุ่งนี้ไม่ต้องทวง <laughs> ไม่ต้องทวงถามคอยพรุ่งนี้สองตัวล่างนะโอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกครั้งอยากเข้า วี ไอ พี ณตอนนี้อยากเจออาจารย์อยากคุยอยากสมัครทักเข้ามาอยากได้เลขห้าหางแต่แต่น้อยกว่านั้นไม่มีอาจารย์ทำไม่ได้เอาให้ชัวร์เอาให้ได้ดีกว่าเนาะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ